ในการเทรดไม่มีอินดิเคเตอร์เทรดรายวันที่เป็นความลับไหน จะสามารถบอกคุณได้ว่าคุณควรซื้อหรือขายเมื่อใด ดังนั้นแทนที่จะพึ่งพาอินดิเคเตอร์เพื่อทำการเทรด ผมขอแสดงกลยุทธ์ง่ายๆ ที่ได้ผลจริงให้คุณดู ขั้นตอนที่ หนึ่ง เราต้องการไปที่กรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมง และทำเครื่องหมายจุดสูงสุด และจุดต่ำสุดของวันก่อนหน้านี้ ซึ่งระดับเหล่านี้มีสภาพคล่องจำนวนมากนะครับที่อยู่สูงกว่าและต่ำกว่า และนั่นคือจุดที่เราต้องมองหาเพื่อทำการเทรดขั้นตอนที่ สอง ไปที่แผนภูมิ ห้า นาที ตอนนี้เราจะมองหาสภาพคล่องสูงสุด หรือช่วงที่ราคานั้นมีการเคลื่อนที่ค่อนข้างรุนแรง ซึ่งหมายความว่าราคาจะขึ้นไปถึงจุดสูงสุด หรือจุดต่ำสุดก่อนหน้านี้ ดังที่เราเห็นในตัวอย่างนี้ และขั้นตอนที่ สาม เราจะมองหาจุดที่โครงสร้างของตลาดเปลี่ยนแปลง หลังจากที่ตลาดเก็บกวาดสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นนั้น อยู่ต่ำกว่าการกวาดสภาพคล่องเดิมของเราครับ และขั้นตอนที่ สี่ หากตรวจสอบสถานการณ์ทั้งหมดแล้ว ตอนนี้เราต้องการมองหาการย้อนกลับของราคา ซึ่งเราจะมองหาจุดที่เข้าที่ช่องว่างของราคาที่หยุดอยู่เหนือจุดสูงสุด โดยมีเป้าหมายที่อยู่จุดต่ำสุดของวันและต่ำกว่านะครับ และเพียงแค่นั้นเราก็สามารถจับการเคลื่อนไหวทั้งหมดได้ โดยใช้กลยุทธ์ เอส เอ็ม ซี ง่ายๆนี้ครับ